คิดถึงแม่เหรอลูกหืม คิดถึงแม่เหรอครับ อืม จ้ะครับ คิดถึงแม่เหรอหืม ไม่โดดนะแม่รีดผ้าอยู่นะครับ คิดถึงแม่เหรอ เหรอไม่โดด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  จะขึ้นมาเหรอ แม่รีดผ้ายังไม่เสร็จเลยเนี่ย รีดผ้ายังไม่เสร็จเลย จะมากอดได้ไงเนี่ย มันเล่นไม่ได้ครับ แม่รีดผ้าอยู่นะลูกยังไม่เสร็จเลย น้ำชา แม่ยังรีดผ้าไม่เสร็จเลยครับจะไปเล่นกับน้ำชาไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยแม่รีดผ้าอยู่เนี่ย เดี๋ยวผ้าแม่ไหม้นะ ยังไม่ได้ไงครับยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลานอนแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยน้ำก็ยังไม่ได้อาบ แล้วไม่ต้องรีดผ้าอีก2ตัว แม่จะเล่นกับน้ำชาได้ยังไงอะลูก ลงไปก่อนครับลงไปก่อนนะลงไปก่อนนะครับ ลงไปก่อนได้ไหมลงไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยกอดกัน ให้แม่รีดผ้าเสร็จก่อน ได้ไหมล่ะ ได้ไหมได้ไหม แล้วนั่งอย่างนี้มันรีดผ้าไม่ได้ครับ รีดผ้าไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเสื้อแม่ขาดครับ น้ำชาเด็กดีแม่พูดต้องฟังนะ แม่พูดกับน้ำชาน้ำชาต้องฟังนะ ต้องรู้เรื่องนะ ลงไปก่อน แม่รีดผ้าอีก2ตัวแล้วแม่ไปอาบน้ำแม่กินข้าวเดี๋ยวไปนอน ตอนนี้เพิ่งกี่โมงเองเพิ่งจะ6 โมงยังไม่ถึง6 โมงเย็นเลย ทุ่มครึ่งก็นอนได้แล้ว โอเคไหมเนี่ย โอเคไหมเข้าใจไหมที่แม่พูดน้ำชาเข้าใจไหมครับ ชาเข้าใจไหม นะ ชาเข้าใจไหมครับที่แม่พูดอ่ะ เดี๋ยวตกไปลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก จะถือกล้องยังไง มานั่งอย่างนี้มันรีดผ้าไม่ได้เห็นไหม รีดผ้าไม่ได้ แต่แล้ว จะรีดผ้ายังไงมานั่งอย่างเงี้ย ผ้าไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย ฮะ ผ้าไม่เสร็จแน่ๆวันเนี้ย มีเด็กดื้อหนึ่งคนที่ไม่ฟังเลยเวลาแม่บอกเนี่ย แม่บอกว่ารีดผ้าอีก2ตัวแล้วแม่ต้องไปอาบน้ำพอแม่อาบน้ำใช่ไหมแล้วแม่ก็ต้องมากินข้าว ประมาณทุ่มครึ่งอ่ะแม่เข้านอน น้ำชารอได้ไหมครับ รอได้ไหม รอแม่ได้ไหมครับ รอได้ไหมรอได้ไหม รอได้เปล่า หันมาทางนี้สิแม่ถามหรอ รอได้ไหม ยังไม่ถึงเวลานอนนะแม่ต้องอาบน้ำกินข้าวก่อนนะแต่ตอนนี้แม่ขอรีดผ้าก่อน2ตัว เดี๋ยวผ้าแม่มันจะไหม้ เข้าใจไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยลงไปก่อนนะลงไปก่อนลงไปก่อนเร็วๆลงไป ลงไปก่อนไม่เขี่ยครับไม่เขี่ย ลงไปก่อนเร็วๆมานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกผ้าไม่เสร็จ ลงไปก่อนเร็ว นั่งไม่ได้ให้น้ำชานั่งอยู่อย่างนี้ก็คือแม่รีดผ้าไม่ได้นะ จะอยู่ท่านี้ไม่ได้จะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แม่จะอุ้มตลอดไม่ได้ ลงไปก่อน เร็วๆ แม่อุ้มน้ำชาตลอดเวลาไม่ได้หรอกลูก ลงไปก่อน ไปนั่งข้างล่าง เร็วๆ ไปนั่งรอข้างล่างไป ไม่เขี่ยครับไม่เขี่ยไม่เขี่ยไม่เขี่ยรู้แล้ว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 ครับรู้แล้วครับ ลงไปก่อน ลงไปก่อนนะลงไปก่อนไม่ยอมอีกเอาไม่ได้แล้วทีเนี้ยจะอุ้มอย่างนี้เหรอ ไม่ได้หรอกลูกโอ้โห เป็นแมวหรือเป็นอะไรนะเนี่ยฮะ เป็นแมวหรือเป็นอะไรนะฮะต้องให้อุ้มตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นแมวหรือเป็นอะไรครับ เป็นเบบีแล้วครับ โตแล้วนะ เอาลงไปเร็วๆลงไปลงไปก่อน ลงไปเอา ชาลงไปเดี๋ยวนี้ นั่งไม่ได้เห็นไหมเนี่ยรีดผ้าอยู่ ถ้าน้ำชานั่งอยู่ก็คือรีดผ้าไม่ได้ไงไม่ใช่จะให้อุ้มแล้วก็แม่รีดผ้ามันไม่ได้ มันไม่เสร็จหรอก เร็ว อุ้มไม่ได้ ต้องเสร็จต้องรีดผ้าเสร็จก่อน รีดผ้าเสร็จก่อนแล้วแม่ต้องไปอาบน้ำกินข้าว ถึงจะเล่นถึงจะอุ้มกับน้ำชาได้เนี่ย โอ้ยหนูไม่ใช่ ตัวเล็กๆไงที่จะอุ้มไปด้วยแล้วก็ รีดผ้าไปด้วยอ่ะ ไปเร็วๆ ไปแล้วแม่จะรีดผ้าให้เสร็จแล้วไปแล้ว ลงไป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 เร็วๆเนี่ยไม่เกาะไม่เกาะอย่าดื้ออย่าดื้อลงอย่าดื้อ